สำหรับราศีพิจิกประจำวันที่หนึ่งถึงเจ็ดสิงหาคมนี้นะครับเรื่องแรกนะครับก็เรื่องของการงานก่อนนะครับงานเนี่ยเอ่อจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะฮะงานใหม่คือคนที่มีงานทำอยู่แล้วก็อาจเอ่อทำธุรกิจค้าขายเนี่ยอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆตัวนี้นะครับมีการเพิ่มเติมเข้ามาตัวนี้หรืออาจจะต้องมีการเดินทางนะครับเดินทางเพื่อเสาะหาสินค้าตัวนั้นหรืองานตัวนั้นนะครับจะมีการเดินทางในเรื่องของการงานนะครับอันนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของความรักเนี่ยนะครับจะมีเข้ามาแบบมีปัญหานะครับมีเข้ามาแบบปัญหาก็คือว่าเอาปัญหามาด้วยนะครับให้เราเนี่ยต้องปวดหัวเลยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการจะเสี่ยงหวยโชคลาภเงินทองอะไรพวกนี้บอกเลยนะฮะ ให้สังเกตวันพรุ่งนี้นะครับวันที่หนึ่ง ถ้ามีเหตุการณ์หนึ่งเสียเงินแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเสียเงินแบบว่า แบบงงๆนะครับไม่ใช่แบบเสียประจำนะฮะหมายถึงว่าเสียแบบมีเรื่องต้องเสียแบบอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการหยิบยืมเงินทองหรือใครมาอะไรทวงหนี้ทวงสินต่างๆเนี่ยบอกว่าวันนั้นคุณจะไม่มีโชคลาภเลยนะครับอันนี้พูดง่ายจะขัดลาภแล้ว นะฮะแล้วก็ถ้าเลขที่จะเสี่ยงก็คือว่าเบอร์รถเบอร์บ้านเบอร์ของยานพาหนะต่างๆอันนี้จะได้โชคลาภครับ